ำลังกายนะครับผม ยกเวทวันละนิดจิตแจ่มใสนะ น้ำหนักตัวเป็นร้อยก็ลดได้นะครับ ทุกคน ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ ชวนกันออกกำลังกายนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เราก็เริ่มจากน้ำหนักเบาๆก่อน อาจจะหกโล เราออกกำลังกายเราไม่จำเป็นต้องไปแข่งใครฮะไม่ในไม่ใช่นักเพาะกายให้หุ่น perfect เลิศหรูนะ ออกเพื่อสุขภาพ เพื่อลดอาการปวดหลังฮะออฟฟิศซินโดรม ถ้าเกิดว่าเราเคยชินกับน้ำหนัก หกโลแล้ว เราอาจจะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง เป็น สิบ กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ยกทีละ สิบ ยี่สิบ แล้วก็อาจจะผ่อน สิบ ยี่สิบ อาจจะผ่อนไปเรื่อยๆนะ เมื่อยเราก็หยุด หายเมื่อยเราก็ยกต่อนะ ได้เหงื่อดีนะครับทุกคน ชวนกันออกกำลังกายครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับทุกท่าน ออกกำลังกายกันนะครับทุกคน